ลูกน้องปล่อยโฮ เฮียและเจ๊ร้านเฟอร์นิเจอร์ดัง นอนกอดกันตายคู่ ก่อนตายยังไลฟ์สั่งงาน ตำรวจสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลา รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิต2ราย ภายในร้านเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังในอำเภอหาดใหญ่ หลังจากผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่ พร้อมตำรวจชุดสืบสวนและปราบปราม แพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่ และเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ พบว่าบนห้องนอนชั้น 3 มีร่างของชายและหญิง นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนเตียงนอน ทราบชื่อนายสมศักดิ์อายุ 55 ปี หรือเฮียศักดิ์และนางณัฐริกาอายุ 60 ปี หรือเจ๊นัททั้งคู่เป็นผัวเมียกัน และเป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ตั้งตามชื่อของภรรยา โดยสภาพทั้งสองคน ฝ่ายชายนอนหงายอยู่บนเตียง โดยมีร่างของฝ่ายหญิงนอนกอดอยู่ และทั้งคู่มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่กลางศีรษะคนละนัด โดยลักษณะจ่อยิง และที่มือซ้ายของฝ่ายชายยังมีคราบเขม่าวดินปืน ภายในห้องไม่มีร่องรอยการรื้อค้นหรือการต่อสู้ เบื้องต้นคาดว่าเป็นการจงใจยิงตัวตาย โดยฝ่ายชายยิงภรรยาก่อน แล้วยิงตัวตายตาม ด้านพนักงานที่ร้านของผู้ตาย ซึ่งเดินทางมาทำงานที่ร้านในช่วงเช้า ถึงกับกอดกันร่ำไห้ด้วยความตกใจ และเสียใจที่มาทราบข่าวว่าทั้งเฮียศักดิ์และเจ๊นัทฆ่าตัวตาย โดยพนักงานชายที่เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตายเมื่อวานก่อนเล่าว่า ทั้งเฮียศักดิ์และเจ๊นัทเป็นเจ้านายที่ใจดีมากรักลูกน้อง โดยมีร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่2สาขาในอำเภอหาดใหญ่ คือสาขาที่เกิดเหตุ และอีกสาขาอยู่ที่ถนน 30 เมตร เมื่อวานตนได้ขับรถให้เฮียศักดิ์ซึ่งเจ้านายนำโฉนดที่ดินไปทำธุรกรรมทางการเงินที่ธนาคาร โดยเฮียศักดิ์ได้เปิดใจเล่าปัญหาทั้งหมดเกี่ยวกับธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ให้ฟัง ซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับหนี้สิน และพยายามประคับประคองให้ร้านและพนักงานอีก 8 คนอยู่ให้ได้ และยังไลน์มาสั่งงานให้ช่วยกันเซลล์สินค้า และกุญแจรถให้เข้ามาเอาได้เลย ประตูหลังเปิดอยู่ โดยเฮียศักดิ์เครียดมาหลายวันแล้ว อยู่แต่บนห้องไม่ค่อยได้ลงมาหน้าร้าน หลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อให้แพทย์ชันสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้ง และมอบให้ญาติรับกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป